สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Tennis Online Thailand กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยากจะมาถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ว่า คุณเคยคิดบ้างไหมว่าวันหนึ่งเนี่ย คุณจะเจอเหตุการณ์ที่คนที่คุณรัก หรือใครสักคนเนี่ย ล้มลงไปตรงหน้า และกำลังจะหมดลมหายใจอยู่ แต่คุณไม่มีความรู้พอที่จะช่วยเหลือเขาได้ วันนี้นะคะทาง Tennis Online Thailand ก็เลยอยากจะมานำเสนอ เทนนิส 30-2 เด้ง 5 เพื่อที่จะมีเป็นการที่จะแชร์ความรู้นิดนึงนะคะ อาจจะงงว่า 30-2 เด้ง 5 คืออะไรนะคะ แต่จะเป็นความรู้ดีๆที่ ถ้าคุณรับรู้ไปแล้ว คุณอาจจะใช้ความรู้เหล่านี้ช่วยคนที่คุณรัก หรือคนที่รู้จัก ที่เกิดเหตุการณ์ต่อหน้าคุณ และคุณจะสามารถทำให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และพาเขาไปสู่มือหมอได้อย่างปลอดภัยนะคะ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ของทุกคนไม่ว่าแค่นักเทนนิสนะคะ แต่ว่ากับทุกคนทั่วไปด้วย ยังไงลองไปดูกันนะคะว่าเทนนิส 30-2 เด้ง 5 เป็นยังไง ลองติดตามกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
พัด พัดเป็นไงบ้าง พัด ไม่รู้สึกตัวช่วยด้วย ไม่หายใจ หัวใจไม่เต้นขอเครื่องกระตุ้นหัวใจ 1 2 3 4 5 6 7ปลดเข็มขัดสเตย์8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
การกระตุ้นหัวใจในคนที่หัวใจหยุดเต้น หรือ CPR นะครับ ไม่ใช่ จะให้การปั๊มหัวใจเพียงอย่างเดียว เราจะได้ทำได้อย่างมีผลดี ต้องอาศัยหลายๆประการ 1. คือการใช้เครื่อง AED หรือเครื่องกระตุ้นหัวใจโดยเร็ว 2. การปั๊มหัวใจถี่เร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที อย่างต่อเนื่อง 3. การเปิดทางเดินหายใจ และ 4. การใช้ยา ที่ถูกต้องกับสภาพของผู้ป่วย ในปัจจุบันนี้เชื่อว่าการเป่าปากช่วยการหายใจไม่จำเป็น เนื่องจากการปั๊ม หัวใจนั้นจะปล่อยลมเข้าสู่ปอดได้อย่างเพียงพอ นะเราจะช่วยในการปรับในเรื่องของ ทางเดินหายใจเพียงอย่างเดียว ครับ สำหรับถ้าหากว่าต้องการจะเป่าปากช่วย แนะนำให้เป่าปาก2 ครั้ง ระหว่างที่เป่าปากให้ผู้ปั๊มหัวใจนั้นลอยตัว ยกมือลอยขึ้นจากหน้าอกแต่อยู่ที่เดิมเตรียมพร้อมสำหรับการปั๊มต่อไป เป่าปาก2 ครั้งแล้วนับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 ช้าช้าชัดชัดๆแล้วปั๊มต่อ อย่าลืมเรียกรถพยาบาลโทร 1669 นะครับ
หัวใจไม่เต้นขอเครื่องกระตุ้นหัวใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โทร 169 ขอรถพยาบาล
ช่วยแม่ขอช่วย
1 2ปลดเข็มขัดสเตย์6 7 8 9 10
พร้อม
6 7 8 9 10
ระวังถอยกระตุ้น หัวใจไม่เต้นปั๊มต่อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอเปลี่ยน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เบาๆยักษ์เบาๆ
เมื่อรถพยาบาลมาถึง ให้ส่งต่อคนไข้ให้เจ้าหน้าที่เพื่อนำขึ้นรถและปั๊มต่อ ให้การรักษาที่เหมาะสม และนำส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วทันที
9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เครื่องพร้อม ระวัง ถอย กระตุ้น พัด